นะครับ น่าจะ ถึงเวลาเริ่มต้นแล้ว ขอเสียงกำลังใจให้กับฟ้าเจิดอัมพร ตากล้องนั่งนะฮะ ตากล้องกดถ่ายแล้วก็นั่งลงนะครับ
พวกเราคณะฟ้าเจิดอัมพร ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมผลักดัน นักเรียนโรงเรียนภูเจริญวิทยาคม ให้รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และมีน้ำใจนักกีฬา เพื่อเป็นการส่งต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ให้คงไว้ซึ่งความสามัคคี ไว้ตราบนานเท่านาน
เราเข้ามาที่นี่ต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมี จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ น้ำ
จบลงแล้วนะสำหรับฟ้าเจิดอัมพร